สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot Channel นะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำ pick a deck นะคะ ที่มีลูกดวง request มาเนาะก็คือคุณฟ้านะคะ ในหัวข้อเขามีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองนะคะ โอเคค่ะ เป็นการดูแบบ General Reading นะคะ ก็คืออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้นะ ก็รับไปแต่พลังงานบวกนะคะ กองแรกนะกองแรกเรามาเลือกไพ่กันเลย Win or Lose นะคะ กองที่ 2 Share the Love กองที่ 3 Feeling Alone 1 2 3 นะคะ โอเคค่ะทำสมาธิแล้วเลือกไพ่ได้เลยเนาะ อ่ะไปที่กองที่ 1 กันบ้างเลยนะคะ กองที่ 1 Win or Lose นะคะ อ่ะ เขามีใจหรือเราคิดไปเอง อันนี้หมอน้องไม่ได้เปิดพลังงานรวมนะคะ แต่ว่า จะเปิดเป็นไพ่ ไปเลยเนาะ โอเค <laughs> เขามีใจหรือเราคิดไปเองนะโอเคสำหรับกองแรกนี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมอน้องมองว่าเขามีใจให้กับคุณนะ ขอตอบเลยว่าเขามีใจ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะดูเหมือนไม่ชอบมาพากลดูเป็นคนแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรแบบนี้นะคะเพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาก็คือเขาแอบชอบเรานั่นแหละนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือว่าการแสดงออกของเขาเป็นอะไรที่มัน ขัดแย้งกับเราก็ได้นะดูวู่วามดูมุทะลุดุดันอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือคุณกับเขาชอบมีปากเสียงกันนะแต่เวลาที่คุณไปจากเขาแล้วนะหมอน้องก็มองว่าเหมือนเขาคิดถึงคุณเลยอะหรือเขาเสียดายอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนกับว่าไอการที่คุณกับเขาทะเลาะกันนะมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะแล้วคุณก็เหมือนเป็นแบบแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจอะไรแบบนี้ให้กับเขาอยู่นะเขาก็เลยเหมือนกับหลงรักคุณนะก็เอาเป็นว่าสำหรับกองเนี้ยมองว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะหรือเป็นเนื้อคู่ของเขาอะนะคะเป็นเนื้อคู่แล้วว่าเขาอยากได้คุณมาเป็นแฟนก็ได้แต่หมอน้องมองว่าเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณนั่นแหละนะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะก่อนหน้านี้มันมีการทะเลาะกันไปก็ได้นะ แล้วมันเหมือนกับมีการแบบห่างๆกันมีการจบกันหรือเปล่านะคะ อาจจะจบกันเพราะว่า มีความไม่ไว้วางใจอะไรกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ หรือคนคนนี้ก็อาจจะมีแฟนอะไรก็แล้วแต่นะมองว่ามันเป็นได้หลายกรณี แต่หมอน้องมองว่าเขาชอบเราแน่นอนนะ แต่เป็นการชอบที่ไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่นะคะ ก็คือดูแบบแอบซ่อนดูลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ก็มีพลังงานราศีกุมลัคนาราศีกุมนะคะ ทีนี้เราไปดูซิ ว่า บทสรุปความสัมพันธ์เรากับเขาจะเป็นยังไงบ้างเรากับคนคนนี้นะ ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่สองเหรียญ ไพ่ The Moon แล้วก็ขออีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าคือหมอน้องมองว่านะ ถ้าในกรณีคุณกับเขามีการแบบทะเลาะกันนะก่อนหน้านี้ถ้ามีการทะเลาะกันมีการเถียงกันอะไรบางอย่างหมอน้องว่า จะมีการให้อภัยกันนะคะไพ่ Hierophant มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนาะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามานะเขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนั่นแหละนะวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะแต่ในเร็วๆนี้ไม่แน่หรอกนะ ก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการพัฒนาขึ้นก็ได้แล้วก็ เขาก็น่าจะมีการติดต่อคุณมานั่นแหละนะเพราะว่าไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ของ การสื่อสารนะคะ ตอนนี้ใครบางคนในที่นี้ยังลังเลอยู่เนาะหรือว่ายังมีตัวเลือกอยู่ก็ได้ไพ่สองเหรียญนะคะเหมือนกลับไปกลับมาอะไรแบบเนี้ยวนอยู่นะ หรือว่าสถานการณ์มันวนลูปเดิมอะไรอย่างงี้ก็ได้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณและเขามาแล้วนะคะ ไพ่ Hierophant เนี่ยคุณกับเขาอาจจะได้มามี commitment กันก็ได้นะ หลังจากที่ได้มีการกลับมาแล้วอะไพ่ มันเป็นไพ่เหมือนเขาเรียกว่า พิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณกับเขาเคยไปสาบานอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เขากลับมาก็ได้เหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็สำหรับกองหนึ่งนะคะ <coughs> ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดู ไพ่ Oracle กันบ้างเลย ตอนนี้พลังงานมีราศีพฤษภนะคะไพ่ Oracle Opportunity นะ คุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่มัน ล้นหลามอะเนาะ <laughs> Communicate clearly ถ้าเกิดคุณไปขออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ มองว่าให้คุณสื่อสารให้เคลียร์นะว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคุณต้องการคนรักใหม่หรือว่าคุณต้องการคนคนนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้มันขาดนะA year from now โอ้โห <laughs> ปีหนึ่งหลังจากนี้นะคะมีโอกาสที่จะลงเอยกับคนคนนี้ได้นะคะTrust คุณต้องมีความศรัทธาแล้วก็มีความไว้ใจด้วยนะ Communicate clearly ยังหมายถึงว่าการคุยหรือการสื่อสารให้มีการเคลียร์ด้วย let go ก็คือ ให้เดินหน้าต่อไปนะคะเนาะ ด้วยความศรัทธานะคะ ในความรักครั้งนี้นะทีนี้คนคนนี้เขาอยากมีอะไรจะบอกกับคุณหรือเปล่า ขอทั้งหมด6ใบ เขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้วล่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเขารู้ว่าเขาทำตัวยุ่งยากเขาทำให้มันดูวุ่นวายไปหมดอะไรก็ไม่รู้เยอะอะไรแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาอยากที่จะบอกข่าวดีของเขาให้กับคุณ ได้ฟังนะแล้วเขาก็บอกว่าที่ผ่านมามันเป็นความผิดของเขาเองนั่นแหละแต่เขาก็ไปตำหนิคุณนะเกิดจะสำนึกผิดขึ้นมาแล้วนะคะคนคนนี้นะ I wonder if you are happy without me ก็คือตอนเนี้ยตอนที่ห่างกันเนี่ยเขาอยากจะให้คุณมีความสุขนั่นแหละนะคะหรือเขาสงสัยว่าคุณจะมีความสุขไหมน่าถ้าเกิดว่าไม่มีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ You were the best thing in my life ก็คือคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับไพ่กล่องแรกนะ Win or lose ก็คือเป็นไพ่ดาบ นะ ทิ่มอยู่บนดินแล้วก็เป็นรูปเหมือนหัวใจมีมือมาประสานกันนะ ก็คือหมายถึงว่าคุณอยากที่จะชนะหรือคุณอยากจะแพ้แน่นะคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณสู้ต่อไปคุณก็จะชนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมแพ้ก็ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณเลือกเองเนาะโอเคจะไปต่อหรือพอแค่นี้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าอยากที่จะซื้อหินนะคะหรือให้หมอน้องเขียนยานำโชคก็ติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็ใครอยากเรียนดูดวงนะคะตอนนี้หมอน้องมีกำลังจะเปิดคอร์สดูดวงนะ ไม่ใช่คอร์สดูดวงสิ คอร์สสอนดูดวงนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอแนะนำใน YouTube เนี่ยแหละนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ไปต่อก็ไปเรียนต่อได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ มาถึงไพ่ใบที่2กันบ้างแล้วนะคะกอง2 Share the Love นะคะ เขามีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองนะคะโอเค วันนี้หมอน้องไม่ได้เปิดพลังงานรวมนะก็จะเปิดไปเลยนะคะ Queen of Swords หกไม้เท้า ไพ่ The Fool ไพ่สามถ้วย ไพ่ Strength นะ สำหรับคนกองนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อเขานะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะเหมือนกับ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะคะเขามีใจให้เราไหมเขามีใจให้เราเนาะสามถ้วยนะแต่เขายังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนรักอิสระนะคะเขายังไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัดอะไรกับใครนะแล้วมันก็มีบางอย่างในตัวของคุณที่อาจจะไปข่มเขานะคะคุณอาจจะดูดีกับเขาหน้าที่การงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะมันก็เลยทำให้ เป็นปัญหาอุปสรรคแต่เขาก็คิดว่าเขาอยากที่จะเอาชนะคุณให้ได้เหมือนกันนะคะคุณดูเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยยอมคนเลยอะ Queen of Swords มันขึ้นมานะคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่แต่คุณมีทีท่าที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่จะยอมใครสักเท่าไหร่นะคะหรือเป็นคนที่เข้าหายากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไอทีท่าของคุณที่มันเหนือกว่าเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับไปกดเขานั่นเองแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบสบายๆเฮฮาปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเขาชอบใน moment ที่คุณเหมือนร่าเริงแจ่มใสหรือว่าคุณเป็นแบบเพื่อนๆอะไรแบบนี้เขากับเขามากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะที่คุณเหมือนไปจริงจังหรือไปคาดหวังอะไรกับเขาแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะหรือว่ามันเป็นลักษณะแบบว่าคุณอยากที่จะเอาชนะใจของเขาให้ได้อะ บอกน้องก็บอกว่าเขายังไม่ได้อยากต้องการแบบนั้นนะเขาอยากให้เราเหมือนกับปล่อยวางอะไรแบบนี้มากกว่านะคะมันมีโมเมนต์อะไรที่มันดีๆร่วมกันนะเขาก็ชอบคุณนะหมอน้องก็มองว่าแบบนั้นแต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นรักนะคะ ทีนี้มาดู มีพลังงานราศีสิงห์กุมเมถุนตุลเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรกันบางอย่างนะคะเป็นว่าถ้าคนคนนี้เขาห่างไกลจากเราไปแล้วมันมีโอกาส ที่เขาจะกลับมาเข้ามานะแต่มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะคะไพ่ Hermit ขึ้นมาก็คืออาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับว่าคบกันแบบว่าไม่ค่อยหวือหวาอะไรสักเท่าไหร่นะคุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วกลับมาก็ได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่ามันจะมีการกลับมาขอความรักระหว่างคุณกับเขานะมีการเริ่มต้นใหม่ที่มันมั่นคงขึ้นนะคะมีการให้โอกาสกันนะ <coughs> แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่อย่างที่บอกแหละก็อยู่กันแบบเงียบๆนะคะหรือ คบกันแบบผู้ใหญ่เข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะสำหรับคนกองสองนะมีพลังงานราศีกันลัคนาราศีกันนะคะ ทีนี้ดู อันนี้คือแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมมาดูบทสรุปนิดนึง อัศวินถือเหรียญบทสรุปหรือคำแนะนำนะคะ The Devil คำแนะนำของไพ่ก็คือนะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเวรกรรมอะไรบางอย่างต่อกันก็ได้ The Devil มันมีในเรื่องของชู้สาวขึ้นมานะคะ มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปจากกันไม่ได้สักทีด้วยนะคะมันต่างคนต่างมี การเสพติดอะไรกันบางอย่างอะนะ แล้วก็ก้าวไม้เท้าเนี่ยหมอน้องก็มองว่า มันคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่มันก็เหมือนกับว่ามันก็ปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานนะคะมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนก็ได้กับคนคนนี้เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะหรือเขาก็อาจจะมีอะไรที่มัน toxic เราก็ได้นะคะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นอะไรอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่า ก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้มันก็เหมือนกับเขาก็มั่นคงกับเรานั่นแหละนะคะคำแนะนำเนาะก็คือประมาณว่า ให้เราเหมือนปล่อยวางบ้างอะนะคะ ถ้าเราไปเหมือนกับอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากเราก็จะ เนี่ย มันก็ทำให้เราเหมือนทำอย่างอื่นไม่ได้เราก็จะไปใจจดใจจ่ออยู่กับคนคนนี้นะคะ แล้วมันก็จะเกิดพลังงานนั้นที่มัน toxic ขึ้นมานะ แต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงได้เหมือนกันนะ มีโอกาสที่จะเป็น long term นะคะ ประมาณนี้มีพลังงานราศีมังกรลัคนาราศีมังกร ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะไพ่ Oracle ไพ่ Oracle 6ใบ แล้วก็อันนี้มีพฤษภกันย์มังกร in the near future นะคะ ในเร็วๆนี้ yes ไพ่ตอบออกมาว่าใช่ นะคะ if you believe ถ้าเกิดคุณเชื่อนะ ถ้าคุณเชื่อในไพ่นะ <laughs> เชื่อในไพ่ของหมอน้องนะคะ don't stop เขาบอกว่าอย่าเพิ่งหยุดยั้งนะ helpful people มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาโดนจิตโดนใจเราก็ได้นะ ไปในทิศทางที่ดีมากนะคะอ่ะ no <laughs> no no ในที่นี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณถามแล้วมัน เขาปฏิเสธคุณก็ได้นะหรือว่าไอสิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้มันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้เนาะแต่หมอน้องมองว่ามัน ถ้าเกิดคุณเชื่อนะคะ แล้วคุณไม่หยุดในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะมีโอกาส ที่ดีนะ เพราะว่าไพ่ตอบ yes ตอนแรกนะคะ แล้วก็ในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวไปดู ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ I want to be more than friend เขาก็อยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนกับคุณนั่นแหละนะ I wish things could be different เขาหวังว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันต่างไปจากนี้นะคะ I hide behind material thing เขาพยายามที่จะปิดบังตัวเองอยู่ภายใต้ไอ้พวก วัตถุอะไร วัตถุนิยมอะไรแบบนี้นะWe both know I'm not the one for you บางทีเขาก็เหมือนกับตัดพ้อว่า เขาก็เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ I regret lying to you เขาขอโทษนะเขาเสียใจที่ เขาเหมือนกับโกหกอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ Finding out the truth catch me ก็คือเขารู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้เขาตกกระจายนั่นแหละ <laughs> นะทั้งๆที่ตัวเองก็โกหกอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ share the love อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับว่า ให้คุณแชร์ความรู้สึกดีๆ ไปให้กับคนอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ก็หมายถึงเนี่ยแหละ ความรักแบบหนุ่มสาวนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้เขารู้ว่าคุณรักเขาคุณก็ เหมือนแบ่งปันความรักของคุณออกไปนะคะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองสองนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากซื้อหินหรืออยากอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาหมอน้องนะ วันนี้หมอน้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ Feeling Alone อันนี้นะคะ เค้ามีใจให้เรานะคะ หรือว่าเราคิดไปเองนะคะ วันนี้หมอน้องไม่ได้เปิดพลังงานรวมนะ ก็จะทำนายไปเลยนะคะ Judgment ไพ่ Ten of Cups ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ Seven of Swords แล้วก็ไพ่ Ten of Wands โอเค เค้ามีใจให้เราหรือเราคิดไปเอง เค้ามีใจให้เรานะคะ เค้ามีใจให้เรามากๆเลยนะ เหมือนเขาหลงรักเรามากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้เราแล้วรู้สึกเหมือนอบอุ่น เหมือนอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่คุ้นเคยกับเขามานานแสนนานนะ บางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวมาก่อนก็ได้นะแล้วมันมีไพ่เหมือนพลังงานอะไรที่เป็น พลังงานเก่าๆกลับมา คุณกับเขาอาจจะ เขาเรียกว่าเคยตักบาตรร่วมขันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่ Judgment อาจจะเป็นคู่รักในอดีตกลับมา หรือเป็นคู่รักในอดีตชาติไปเลยก็ได้นะคะมันมีพลังงานในลักษณะแบบนั้นนะ เขาแอบชอบคุณเพราะว่ามันมี Seven of Swords นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนเหมือนเขาปิดบังซ่อนเร้นอยู่ และยังมีไพ่ The Magician ขึ้นมาอีกด้วยนะคะ เป็นไพ่ของผู้พิเศษหรือคนที่เหมือนกับว่าลวงตาเนาะเขาพยายามที่จะตบตาคุณ ด้วยลักษณะอะไรบางอย่างของเขา เช่นเขาอาจจะทำเป็นไม่สนใจคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ Ten of Wands ไอความรู้สึกอันเนี้ยเขาเก็บไว้แบบเหมือนกับแบกเอาไว้อะนะคะ จนในบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยๆอะนะ ใครบางคนในที่นี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ หรือเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ <coughs> เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนนะคะSeven of Swords เนี่ยนะ หรือว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะ ยังไม่สามารถที่จะซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบอยู่นะ ยังมีอะไรที่มันแอบซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะเจ้าชู้กะล่อนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบเล่นเกมนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนฉลาดด้วยนะ เหมือนกับว่าคอยหลีกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นการผูกมัดเขาก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ ทีนี้เราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา Three of Wands สามถ้วย ไพ่ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Devil เอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้นะ คุณกับเขามีโอกาสที่จะมีอะไรที่มันลึกซึ้งกันนะคะ เนี่ยมันเหมือนเป็นความผูกพันยังตัดกันไม่ขาดอะนะ หรืออาจจะมีสัมพันธ์สวาทอะไรกันก็ได้นะ มันมีโอกาสที่จะกลับมาในกรณีถ้าเกิดว่าเขาเงียบหายไปอะไรตอนนี้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะมาในลักษณะเหมือนเพื่อนๆอะไรแบบนี้ก่อนก็ได้นะ จะมีการติดต่อ มาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันมีการผูกพันกันเหมือนเดิม ก็เอาเป็นว่าคุณกับเขาตัดกันค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่ามันมีไพ่เหมือนกับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นวิบากกรรมร่วมกันอยู่เนาะมันมีไพ่ judgment ด้วยแล้วก็ the devil ด้วยนะคะ ทำให้คุณเหมือนกับจะต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ อยู่ในความสัมพันธ์สวาทกับเขาอะเนาะไพ่ The Devil เนี่ยนะเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ หรือว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่มัน toxic มีพลังงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับมันไปเกี่ยวพันกับในเรื่องของชู้สาวอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะแต่คุณก็ตัดกับเขาไม่ขาดหรอกนะคะ ก็เอาเป็นว่า ก็มีการได้มารักกันนั่นแหละสามถ้วยนะ พลังงาน Knight of Wands นะคะ ก็หมายถึงว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นนะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะมี passion ให้กันนะคะ โอเค มีพลังงานราศีมังกร เมษสิงห์ธนูนะคะ วันนี้ก็จะเร็วนิดนึงเนาะเอาแบบขอไพ่บทสรุปนิดนึง ไพ่แนะนำ Five of Wands อย่างไรก็ตามคุณกับเขานะ ก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าไม่มีเงื่อนไขต่อกันนะคะมีโอกาสที่จะมีคอมมิชเมนต์ได้ ไพ่เหมือนแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันเนาะห้าไม้เท้าหรืออะไรที่มันขัดใจกันนะแล้วก็พยายามที่จะให้อภัยให้ได้มากที่สุดนะคะ ใช้ความรักความเข้าใจนะ Queen of Cup นะคะก็เอาเป็นว่า ตัวของคุณเองอ่ะก็เหมือนกับพยายามที่จะ ให้กำลังใจเขาหรือว่าให้ความรักเขาได้มากที่สุดนะคะเนี่ยไพ่ Hierophant มันขึ้นมาเป็นไพ่พระนะ ก็มองว่าคุณงามความดีของคุณจะสามารถที่จะชนะ ใจของคนคนนี้ได้ หรือว่าถ้าเกิดมันมีอะไรขัดแย้งเนี่ยหมอน้องก็มองว่าคุณจะผ่านไปได้นะคะ ด้วยความรักที่คุณมีให้เขานั่นแหละนะ Queen of Cup มันขึ้นมา เป็นผู้หญิงใจดีคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่เหมือน ยอมเข้าอกเข้าใจยอมศิโรราบอะไรแบบนี้ให้กับคนที่เขารักนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาได้มีการตกลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะไพ่ Hierophant ว่าจะเอายังไงเนาะว่าจะคบเป็นเพื่อนหรือว่าจะคบกันในระดับไหนนะคะ มีพลังงานราศีพฤษภแล้วก็มีพลังงานมีนกรกฎพิจิกนะทีนี้เราไปดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้าง วันนี้หมอน้องจะเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่า มันมีปัญหาในเรื่องของการอัดคลิปมันอัดได้ไม่เยอะอะนะ Be assertive ให้เรากล้าแสดงออก unlikely มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นะคะ Perfect timing ต้องรอเวลาที่มันใช่มากกว่านี้นะเวลานี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันเนาะ Listen to your intuition ให้คุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเองอะนะหรือว่าคุณอาจจะมีเซนส์อะไรแบบนี้ก็ได้ It's up to you มันขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละนะว่าคุณจะดึงดูดเขาเข้ามาหรือเปล่านะคะmeditation brings answer เอาเป็นว่าถ้าคุณมีสติแล้วก็คุณเหมือนกับว่า คุณเหมือนมีสมาธิอะไรแบบนี้คุณก็จะได้รับคำตอบที่คุณต้องการนะหรือว่าคุณอาจจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไพ่ Oracle ทีนี้เราไปดูบ้างว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะ <laughs> รีบไปนิดหนึ่งเนาะ So many things remind me of you เดี๋ยวหมอน้องก็จะทำ random ให้ต่อนะ I knew exactly what I was doing นะคะ I look for you everywhere. I couldn't let you get close to me เป็นอะไรอะ <laughs> ทำไมถึงให้เข้าใกล้ไม่ได้เนี่ยMy life is not as together as it seems. I know I was a distraction from your pain. โอเคเขาบอกว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาจดจำเกี่ยวกับคุณนะคะ เขารู้นะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้จุดมุ่งหมายของเขาเขาคือทำอะไรอยู่นะบางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจเขาก็ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นอะไรทำไมเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ I look for you everywhere จริงเขาจับตาดูคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะเขายังไม่ได้ละสายตาไปจากคุณเลยนะคะ I couldn't let you get close to me คือตอนนี้เขายังไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้นะเพราะว่าชีวิตของเขาอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็นหรอกหรือว่ามันไม่ได้เป็นในแบบที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนี้ก็ได้นะคะ I know I was a distraction from your pain คือเขารู้นะว่าตอนนี้เขาเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของคุณนะ หมอน้องบอกว่ากองนี้เขาน่าจะ เฉยเมยกับคุณอะไรแบบนี้มากกว่านะมันก็เลยทำให้คุณงงว่าเขาเป็นอะไรนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกอง3นะ feeling alone สำหรับคนที่เลือก กองนี้หมอน้องมองว่าคุณกำลังหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวต้องการใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณก็ยืนอยู่ท่ามกลางแบบบ้านร้างอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีแบบ The Moon ขึ้นมานะคะทำให้เราเหมือนกับว่าคิดถึงใครบางคนนะคะที่อยู่ห่างไกลนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคนกอง3ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอยากซื้อหินหรือว่าอยากให้หมอน้องเขียนยันนำโชคนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย